ครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่อง ช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมช่างมี่เองนะครับ ก็จะมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆมาสอนนะครับ แล้วก็อาจจะต่อยอดเป็นชิ้นงานให้ดูเลยนะครับ ใน คลิปนะครับ อาจจะเป็น 2-3 EP นะครับ เพราะว่าการทำงานค่อนข้างที่จะ มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ มีทั้งการประกอบนะครับ การ ใช้สีหลายๆสีนะครับเลี่ยมเพื่อมาติดกันนะครับ ต่อกัน เพื่อให้มันเป็นลวดลายนะครับ ในการทำ ออกมาเป็นลักษณะ ออกมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ผมก็จะต่อมาจากพลาสติกนะครับ เศษพลาสติกนะครับ เป็นเศษพลาสติก เอาเศษพลาสติกมาทำนะครับ เอาเศษพลาสติกมาต่อมาทำ เพื่อให้มันเป็น ลวดลายออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวแหวนนะครับ ผมก็อาจจะทำต่อเป็น 2 EP นะครับ 3 EP นะครับ ดูว่าเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการทำคลิปนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นหัวแหวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนพระนะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ คนชอบใส่นิ้วไหนเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ มาดูกันเลยครับว่าการทำจะมีลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ ครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราได้พลาสติกมานะครับ แล้วก็มากะคำนวณนะครับ ว่าไม่ให้ <coughs> แผ่นมันเล็กจนเกินไปนะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นเศษพลาสติกที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็มาลักษณะอย่างนี้ครับ ผมก็จะคำนวณมาไว้ 3 ชิ้นนะครับ ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ แล้วก็ลองกรีดคำนวณกะนะครับ แล้วก็เอามาหักก็ได้นะครับ หรือจะเลื่อย ใครสะดวกเลื่อยก็เลื่อยได้นะครับ พลาสติกพอเวลาเรากรีดแล้วมันก็จะ หักได้นะครับ หักได้หักง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แต่ถ้านั่นไม่ นั่นก็ให้ เลื่อยตัดเอาก็ได้นะครับ สมมุติว่า เราออกมาได้แล้วนะครับนี่ครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรงนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรงหรือว่า อะไรนะครับ ให้ดูที่ขนาดนะครับ ครับ ผมก็จะกรีดไว้แล้ว ผมก็จะมาหักออกนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ครับได้มา3ชิ้นนะครับ ที่ว่าเป็น สีที่เราต้องการนะครับคราวนี้สีที่เราจะแซมนะครับอันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ก็วัดแล้วก็ ตัดหักออกมาเหมือนกันนะครับ สีขาวเราจะใช้แค่2นะครับ สีขาวเราจะใช้เพียง2อันนะครับ มันก็จะกลายเป็นลักษณะประมาณว่า5แถบสีนะครับ นี่แล้วก็กระดาษแกะกระดาษออกนะครับ <coughs> ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ5แถบสี คลิปนี้จะเป็นสอน นั่นเลยนะครับ ลักษณะการทำแหวนเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาขึ้นตัววงแหวนก่อนนะครับ มาขึ้นแหวนวงของแหวนก่อน ที่ว่าเราจะไปทำหัวแหวนติดอีกทีนึงนะครับ แต่ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะการต่อนะครับต่อแผ่นนะครับ เมื่อได้แผ่นพลาสติกมานะครับ แกะกระดาษออกนะครับ <coughs> เราจะสังเกตดูว่ามันจะมีความเงาเห็นไหมครับ ทั้งสองเลยนะครับ มันจะมีความเงาลักษณะการติดความเงาอย่างนี้นะครับ น้ำยาอาจจะไม่เกาะไม่ติดนะครับ น้ำยาอาจจะไม่เกาะไม่ติดพูดง่ายๆว่าน้ำยาไม่เต็มนะครับ ลักษณะว่าน้ำยาจะไม่เต็มในบริเวณที่เราใช้นี้นะครับ เราทำยังไงน้ำยาถึงจะเต็มนะครับลักษณะเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเอากระดาษทรายนะครับ ขัดนะครับ ขัดเลยครับขัดให้ลายเลยครับ ให้ตัวเงาเงาหายไปนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แผ่นที่เราจะมาติดก็เหมือนกันขัดออกนะครับเอาให้เงาให้หายไปนะครับ เห็นไหมครับ ขัดออกไปเลย นะครับ เห็นไหมครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เป็น2แผ่นที่เราจะนำมาประกอบกันนะครับ ครับแผ่นนี้ครับทั้ง5แผ่นนะครับเราจะขัดเหมือนกันให้หมดเลยนะครับทั้ง5แผ่น นะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะครับว่าเราทำแบบไหนเนี่ยครับขัดให้หมดเลย ที่เงาเงาให้หายไปเลยนะครับ เพราะน้ำยามันจะไม่ลื่นนะครับน้ำยามันจะไม่ลื่น ไปตามเงาอันนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนคราบน้ำยาน้ำมันของเขาอยู่นะครับ เราขัดออกไปเลยนะครับ นี่ครับขัดออกไปเลย นะครับขัดออกไปเลยครับมันไม่เป็นไรครับพลาสติกพวกนี้พอเวลาเราไปปัด เงาก็เงาเหมือนเดิมครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่าเราขัดแล้วมันจะเงาไหมสวยไหมนะครับ ขัดทิ้งไปเลยครับไอ้ที่เงาเงานะครับ ทั้ง5แผ่นนะครับขัดทิ้ง เพราะมันจะเป็นคราบน้ำยาคราบกาวที่ว่ามากับแผ่นกระดาษนะครับ นี่ครับ ทั้ง5แผ่นเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือ น้ำยาประสาน แล้วก็ ตัวหนีบนะครับน้ำยาประสานแล้วก็ ตัวหนีบนะครับ แค่นั้นเองนะครับที่เราต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้มีดนะครับไม่ต้องไปใช้มีดใช้แคมอะไรมากมายนะครับ ใช้เพียงแค่นี้ครับ นี่ครับเพียงแค่นี้นะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ จับขึ้นมาแค่นี้ครับ เห็นไหมครับลองคำนวณดูว่าจะอยู่มุมไหนนะครับ กะดู ไม่มีทรงตายตัวนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเราเศษพลาสติกมาทำนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครจะตัดเป็นแผ่นฟุตคูณฟุตก็ได้นะครับ ครับเห็นไหมครับเดินน้ำยาเต็มครับ นี่ครับปาดเลยครับ ปาดให้เต็มนี่ครับ ปาดออกเลยนี่ครับ แล้วก็ อันนี้มาวางครับ หนีบครับ หนีบครับ หนีบครับแค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับชุดหนึ่ง2แผ่นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำชิ้นต่อมาเลยนี่ครับ แล้วก็คำนวณลักษณะการวางนะครับวางลักษณะนี้เต็มดีนะครับ แล้วก็เดินน้ำยามาลงนะครับ อันนี้ไม่ใช่กาวร้อนนะครับ บอกก่อนนะครับไม่ใช่กาวร้อนนะครับเป็นน้ำยาประสานอะคริลิกนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วควรล้างมือออกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสารเคมีเด้อ นี่ครับ พอได้เต็มอย่างนี้แล้วนะครับเอาแผ่นวางลง ตัวหนีบหนีบ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ นี่ครับแค่นี้เองครับ แล้วเราก็เอามาประกอบกันให้ได้ทั้ง5สีที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวดูตอนที่ว่าผมประกอบทั้ง5สีพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเมื่อเราได้ออกมา เราประกอบทิ้งไว้ทั้ง5ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่เล็กนะครับเห็นไหมครับเท่ากับแหวนที่ผมใส่อยู่นะครับ เพราะว่า ชิ้นสีน้ำตาลนี้นะครับ ความหนาอยู่ที่2มิลนะครับ3ชิ้น นะครับก็คือ6มิล สีขาวก็คือ1มิลนะครับ1มิล2แผ่น นี่ก็คืออยู่ที่ประมาณ8มิลนะครับ แต่หากว่าบางคนอยากได้ใหญ่ก็เสริมขึ้นอีกได้นะครับ อันนี้ก็รอดูว่าผมประกอบหัวแหวนออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วผมก็จะนั่นนะครับ ก็จะมาบางทีอาจจะได้เสริมขึ้นนะครับ การทำหัวแหวนนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับผมก็จะเอา เป็นพระนะครับทำเป็นหัวแหวนนะครับ ที่ว่าทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับหัวแหวนนะครับ โดยเอาหลวงปู่มาทำนะครับ นี่ครับแบบเป็นเม็ดแตงนะครับ เราก็จะเลี่ยมลักษณะเป็นงานเลนนะครับ เป็นงานเลนนะครับเลนแซมสีครับลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นฝาด้านบน4มิล5มิลนะครับนี่ครับออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาต่อตรงนี้นิดนึงครับไอตัวหัวแหวนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ใน EP ต่อไปนะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราประกอบได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอากระดาษกาวนะครับ กระดาษกาวนะครับ มาติดนะครับ ครับ ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คำนวณจุดกึ่งกลางนะครับ คำนวณจุดกึ่งกลาง นี่ครับประมาณอย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ ก็มาเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าทำมาเบอร์ไหนขนาดไหนเราก็ลองวัดที่นิ้วเรานะครับ นี่ครับ ลักษณะพอดีกับนิ้วเรานะครับ เมื่อเราได้ออกมาแล้วนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นที่ว่าผมไปเจาะรูมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ผมลืมถ่ายให้ดูนะครับ ผมเจียนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันได้เข้าทรงดีนะครับ เราเจาะรูแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ ไปเจียนะครับ ลักษณะการเจียก็จะเจีย เป็นทรงตัว U นะครับ เป็นทรงตัว U นะครับ เพื่อเหลือข้างบนไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเกียร์เก็บขอบด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ อันนี้ผมก็จะเสริมขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้รองรับกับที่ หัวแหวนนะครับ มาดูหัวแหวนนะครับ ครับ หัวแหวนผมก็เลี่ยมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไป คลิปต่อไปผมก็จะเจียนะครับ เจียหัวแหวนแล้วก็มาเจียแหวนนะครับ เราจะเจียให้ดูแล้วก็จะมาวางนะครับ ลักษณะการวางแหวนนะครับ ให้ดู ใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทราย Channel นะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ท่าทรายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ